ได้ยๆแล้วบอผักแต่ละพอแล้วบอบัวลายบัวลายเอาหลายๆเด้อลูกเด้อเก็บไว้เป็นพอเด้อเอาหลายๆเด้อเเออาาหลยๆด้พอแล้ววะ อกนนันนี้มะเขือไม่เท่าปลูกกับ่เท่า <laughs> แฝดน้อยลูกให้ย, <im it> ยังลูกขอทวงยางเน๊ะบนว่าเอาไปให้ยังเก็บผักส่วยพอ่อจำบ้างลูกจำแม่เด้กขอทวงยางเน๊ะแม่สวนขึ้นเบาดวงยางเราบ่เข้าใจเห็นยัง,ยงเก็บผักช่วยพอ่อแ่อป้งลุกให้ยังลูกเก็บผ <im it> ักไปยังลู <im it> ลกไปแกง <im it> แกงกิน <im it> อ๋อแกงให้กอบปี้กินว่ะ พัก <c ười> ออกดอกมาแล้วเนะ <c ười> าะพักออกดอกมาแล้ว พอแล้วบอปปววเอาขี้ดินแสดงขี้ด,ด,ดินมันเป็นกิ๊ดหรอเป็นกิ๊ดแต่พักได<ป>้พ่อไปป่แล้วเมือม่อเมือ่อเนาะไปเมื่อก้โฮมก้โฮมไป cà đi mưa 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 Bài, mưa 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 nó nó mưa tháo ra mưa tháo ra